มอยแบบใหม่ ชุ่มชื้นแต่ไม่มันเยิ้ม ให้ผิวเนียนนุ่มแบบโมจิ ใหม่ Garnier Dry Touch Cream ให้ผิวนุ่ม เด้ง ดูเนียนใส แต่ไม่มันเยิ้ม ต้องครีมโมจิ Garnier Dry Touch Cream มีแบบซองด้วยนะ
ใหม่เบงเบงครีมรสดาร์กช็อกโกแลต เวเฟอร์และครีมรสช็อกโกแลตราดคาราเมลข้าวพองกรุบกรอบเคลือบครีมรสดาร์กช็อกโกแลตเข้มข้น ใหม่เบงเบงครีมรสดาร์กช็อกโกแลต อร่อยแค่เต็มรสช็อกโกแลต
หากครอบครัวเป็นหนี้ไม่มีเงิน และยิ่งถ้าคุณเป็นอะไรไป ครอบครัวคุณจะอยู่อย่างไร
ขณะนี้มีเหตุการณ์ด่วนรายงานเข้ามาค่ะ เกิดอุบัติเหตุรถโดยสารสาธารณะ ชนกับรถบรรทุก 10 ล้ออย่างรุนแรงในพื้นที่ เบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตหลายราย และยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก
มีอะไรครับ
จะโทรมาแจ้งนะครับ คุณสวัยประสบอุบัติเหตุนะครับ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ จากบริษัทไทยประกันชีวิตนะคะ จากที่ลูกค้าติดต่อเข้ามาแจ้งสินไหมของคุณไสว ตอนนี้ทางบริษัทได้อนุมัติสินไหมเรียบร้อยแล้วค่ะ
จริงเหรอครับ นึกว่าจะสมัครไม่ผ่าน เพราะตอนที่สมัครเนี่ย คุณพ่อสุขภาพไม่ค่อยดีเลยครับ
คุณไสวได้รับการอนุมัติกรมธรรม์ความคุ้มครองจากบริษัทไทยประกันชีวิตแล้วค่ะ
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุสาธารณะ รับเงินสูงสุด 1,200,000 บาท โทรเลย 02 206 5513 ในกรณีเสียชีวิตภายใน 2 ปีแรก จากอุบัติเหตุสาธารณะ รับเงินสูงสุด 1,200,000 บาท และเบี้ยประกันภัยที่ชำระมาแล้ว บวกเงินเพิ่ม 10% ของเบี้ยดังกล่าว จากอุบัติเหตุ รับเงินสูงสุด 600,000 บาท และเบี้ยประกันภัยที่ชำระมาแล้ว บวกเงินเพิ่ม 10% ของเบี้ยดังกล่าว จากสาเหตุอื่น รับเงินเท่ากับเบี้ยประกันภัยที่ชำระมาแล้ว บวกเงินเพิ่ม 10% ของเบี้ยดังกล่าว จ่ายเบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละ 8 บาท สมัครได้ตั้งแต่อายุ 50-75 ปี เบี้ยคงที่ตลอดสัญญา ไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ ทำไว้เพื่อลูกหลานที่รักของเรา ให้พวกเขาไม่ต้องลำบากในวันที่เราไม่อยู่แล้ว คุณไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับคุณและครอบครัวเมื่อไหร่ แต่คุณสามารถเตรียมพร้อมให้กับคนที่คุณรักได้ จนวันสุดท้ายของชีวิต
นอยผมชี้ฟูเหรอ ไม่ใช่ฉันแน่นอน ด้วยซันซิลสูตรใหม่ พร้อม Amino Silk Complex ชโลมความชุ่มชื้นให้ผมเส้นต่อเส้น ผมนุ่มพลิ้วกว่าแพรไหมถึง2เท่า จากผมชี้ฟูเป็นผมซิลใหม่ซันซิลลองเลย
เปิดศักราชงานแฟร์เพื่อการแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์โชว์ 2026 งานเดียวครบจบและคุ้ม 10-18 มกราคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี เฮ้ย ผมขาวไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ขาวดูดีกว่า ผมใช้แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิครับ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิลในแบรนด์ทุกขวด มีคาโนซีน ซึ่งเป็นไดเปปไทด์ เพราะที่หลักของแบรนด์เราค้นคว้าและวิจัยอย่างเต็มที่ แบรนด์มีคาโนซีน ลองเลย
ไม่มีอะไรสนุกสนุกเลย น่าเบื่อ ปลดปล่อยความสนุก ด้วยพาเล่ Hide and Seek Fab ไส้ช็อกโกเข้มข้น และช็อกโกชิพแน่นเต็มคำ ว้าว พาเล่ Hide and Seek Fab กัดเมื่อไหร่ก็สนุกได้ทุกที่
สนับสนุนโดย ปริมาณเยอะราคาไม่แพง โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสะอาดนุ่มชุ่มชื้น น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยงาดำ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตทุกสูตรสวยใสได้ทุก gen บุ๋ม confirm นะคะ